นี่นะคะ อันนี้เรามาที่โรงเรียน โรงเรียนหยังก่อเสีย
บรรจง บรรจบพันธ์ บ้านปากหลัก
อืม
โรงเรียนตำรวจ
สุดเขต แดน อีสาน อันนี้เป็นห้องอะไรนะคะ
ศูนย์เด็ก
ศูนย์เด็ก อ๋อ มีห้องพยาบาลด้วย
ครับ
ศูนย์เด็กหน่อย ร้านค้าสหกรณ์ก็อยู่นี่ นี่ทางเขาโรงเรียน อันนี้เป็นบ้าน โรงเรียน ตำรวจตระเวนชายแดน ตชดสีม่วงนะคะ เป็นโรงเรียนพระเทพ พระเทพเสด็จมาเก้าครั้ง อันนี้ต้นมะม่วง โอ้ สนามเด็กเล่น โอ้ ดีเนาะ เป็นแบบธรรมชาติ
เขาใช้ของดีด้วยนะนี่
ใช่ ไม้ไม่ผุด้วยนะคะ จะเป็นแบบเฮ็ดให้เด็กน้อยเล่น แล้วก็ทำเฮ็ดง่ายๆบ่มีพลาสติก มีตั้งแต่ไม้อย่างเดียวเนาะ สไลเดอร์เขาก็จะทำแบบนี้เลยนะคะ สไลเดอร์ อืม
ทำดีนะ
ทำดีมาก
อืมทำดีทำดี เป็นโรงเรียนตชดที่ไม่ใหญ่แต่
ไม่ได้เน้นว่าจะเอาแบบ ไม่ได้เน้นว่าจะเอาแบบเอ่อของพลาสติกหรือว่านี่มา นี่นะคะ จะเป็นไม้ทั้งหมดเลย เนี่ย สไลเดอร์เนาะ ถ้าใครอยากแบบว่าทำให้เฮ็ดให้ลูกอยู่เฮือนเล่นๆก็เฮ็ดแบบนี้ก็ได้นะคะ พ่อเบิ่งสไลเดอร์เพิ่นเฮ็ดดีแท้
เอาทอเฮ็ดบ่
เอาทอเฮ็ด
อันนี้คืออะไรเนี่ยทีนี้
ไอ้นั่นไงไอ้เกมเด็กน้อยที่มันเปลี่ยนขึ้นเล่นนะ
ดีเนาะ
อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับใช่
แล้วก็วิ่งเล่น
ใช่ มันเหมือนเป็นด่านผจญภัยเด็กน้อยอะ
อืม เขาเฮ็ดดี
พวกผมเคยผมเคยทำกันที่อ่าน
พาเองก็พาง่วงเนาะ
รถเพิ่นก็เป็นรถ
อันนี้
เออรถ
โฟร์วิว
ชุดนี้ชุดนี้แพงมากเพราะว่าตอนเคยซื้อตอนที่ใต้
รถก็เป็นรถล่ะ
อะไร
แพงเนี่ยชุดเนี้ยพวกพี่ซื้อที่ที่ใต้ตชดที่ใต้ ซื้อไปให้เด็ก
อ๋อถ้าทำไมแถบแถบตชดอะไรเขาเจ้าทำให้ให้ต้องให้เล่นแบบนี้
มันมันเหมือนเขาเหมือนเด็กบางทีเด็กด้อยโอกาสเขามาเสริมทักษะเขาว่า
สวยไหม
อ๋อ เสริมทักษะ
อืม
สวยไหมครับ
ตชดกับข้าพเจ้านี่เราไปกันบ่อย
อืม
พี่มาจัดบางทีมาอ่านกลางวันบ้างจัดกิจกรรมเด็กน้อยบ้างแจกของบ้าง
โอ้เดี๋ยวมีโอกาสมากถือว่าสุดยอดแล้วค่ะนี่เพราะว่าตชดเนี่ยครั้งแรกในชีวิตที่มา จนสี่สิบปีแล้วเพิ่งมาเห็นนี่แหละค่ะโรงเรียนตชด
ตอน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 โควิดตชดอุดรอุบลเอ้ยไม่ใช่น้ำโสมของอุดร เด็กน้อยมาเรียนหนังสือที่บ้าน
นี่มานั่งเล่นเหรอคะเด็กๆอ๋อมี Wi-Fi เหรอลูก มี Wi-Fi ไหมอยู่นี่ อ๋อ เสียฝากนะใส่กล่องห้องน้ำไหน
พูดครับย่างลงไป
อ๋อ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดิ ก็ได้ อ๋อ ดูมีแต่ที่สะอาดสะอาดเลย อันนี้เป็นโรงอาหาร เราจะไปห้องน้ำอีกจ้ะ อันนี้เป็นสวนผัก
ตาบนที่สอง โรงเรียนตชดที่ ไม่อุบลนะครับอันนี้
อันนั้นห้องพักครู
เป็นสวน สวนผัก เอ้า ย่างถึงไหมอยากถึงห้อง
อันนี้เป็นห้องพักครู บ้านพักครูสีต้องเทิงนะคะ เห็นไหม เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่ เห็นแบบนี้
คุณครูก่อนอยู่หลังนี้เอ๊ะ เอ๊ะ คุณครูก่อนอยู่ที่ไหน
เด็กน้อย
ที่ที่ข้างเวียงจันทร์เขาแห่งหลายดิ เห็นไหมอ่ะ มาไปเล่นทางหนองคายอุดร
อ๋อที่วัดพ่อกระจายเต็มของพ่อเยอะมากเลย
รู้จักพ่อเยอะมาก
ถ้าเป็นแบบนั้นผมกับผมกับเอผมจะเป็นบริการอ่ะล้อมเดียวอย่าเข้ามานะครับผมหน้าไปครับนะ
ก็
จะไป
เอ
ก็ไอ้ บรรจบพันบ้านปากลาเนี่ยคือ คือ
ไม่รู้
โรงเรียน
อันคลิปที่สองนะมอนี่โอ้ยขยันโพด
พี่คนดูบอลอยู่หัน
มีเด็กน้อย เด็กน้อยไม่ได้มีอะไรหรอก เด็กน้อยนั่งเล่นเฉยๆ ไม่ได้มาเล่น ไวไฟ นั่งเล่นเฉยๆค่ะ
ไอ้ต้นมะพร้าวไอ้ต้นนี้ก็เย็นอยู่นะมันน่านอนอยู่นะ
โอ้ยเวลาไอ
แม่นี่ลาอาย
จะโดดน้ำได้หรือ
เสียมันเป็นของเด็กด้วยเนี่ย
ต้องลาไอ้
มองไงท้องเป็นแต่
บรรจบนี่คือเป็นชื่อโรงเรียนเหรอใช่ไหม ที่โรงเรียนตชด
บรรจบหมายถึงสิ้นสุดหรือเปล่า
จบพบกันนี่
บรรจบที่มาพบกันเลยเนาะ
มันจบพันหนึ่ง
เกียรติสุรนนท์
แต่ถ้าอ่านจากตรงนู้นนะไม่น่าใช่ชื่อโรงเรียนน่าจะเป็นเจ้าของ
อุ้ยไม่ออกหมดกัดข่อย
เพราะว่าดูมันมีคำเขียนด้วย นี่ครับ นู่นบรรจบพันตรงนี้อ่านดูน่าจะเป็นเจ้าของที่นะทั้งสอง
บรรจบพัน
ที่อยู่นั่นแหละ
คนตั้ง ชื่อเจ้าของอ๋อ เอาเจ้าชื่อเจ้าของที่มาตั้งตรงชื่อโรงเรียน
ใช่โรงเรียนด้วยกันนะ ตชดเป็นโรงเรียน
ที่ประเทศนี้
น่าจะเป็นนามสกุลเขา
อ๋อคุณบรรจบ คนที่มาทำโรงเรียนสร้างโรงเรียนให้เนาะ
ได้เลย ตู้ทักพ่อออก
เขียนเป็นพอโรงเรียนนี้ใช่ไหม
ใกล้หรือยังใกล้หรือยัง
นาทีครึ่งครับ
ไปหน่อยโอ้ย
สตาร์ทรถสตาร์ทรถ
ที่นี่กระท้ายจะเป็นโค้งเข้าบังอยู่
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้สมิสกรพี่น้อง
แต่